สวัสดีค่ะทุกคนแซ่บบ่ยาย
แซ่บจ้ะ
กินกับอิหยัง
มันก็ไปอย่างยำก็บ่ได้
ปลาแห้งแก้นหลายติ
เออ ดีก็บ่ขาด
ปลาดุก อินเนาะ
มันแม่นมันต้องกรอบๆเนาะ
ก็แข็งกระแดอยู่นั่นปลาดุกอินน่ะ
ติ
โอ้ยปลาดุกยำบ่ขาด
บ่ขาดก็ยำมาโลด
อืมกินปลาดุก อืม ยำบ่ขาดอืม
ยำไม่ขาด แล้วก็ขอทุกคน
มันดังไม่ยังมึง
ลาบแซ่บบ่บุ กับข้าวหลายอย่าง
หยังวะหยัง
แกงปลาซิวลาบปลาผัดผัก ทอดปลา
อืม มันก็ผัดแซ่บอะ อืม อันนี้มันแกงหมังนัด
แกงบักนัดเด้กินแล้วท้องขึ้นบ่
อันนี้แกงปลาซิวจ้ะ
แกงปลาซิว
แกงปลาซิวแกงนั้นละงำเต็ม
อืม
อืม ผักแต่แก่บ่ผัก
แค่ไหนซื้อไม้อยู่
อืม บอสมันจานนั้นบอส แกงนะ
แซ่บอยู่ยายแต่มันต้องร้อนๆ
ปลาก็น้อย
เดี๋ยวไปให้พ่อใหญ่ดอนกี้ข้าวให้ก่อน
อืมมันนี่ใช้ไงเนาะ
เออ มันต้องแพงซั่นดอกยาย
อืม ครับอืม
เนาะแม่นบ่
ครับ
มันบ่แพ้ตัวแต่มันยังเฮ็ดยากเนาะ
อร่อยอร่อยอร่อยอืม
ตุ๊บบ่พี่บอสบ่ ฮะ
ลาบปลาแซ่บอยู่นั่น
กินไหมบอสไปกับสมผัก ข้าวบ่ยาย
เอาก่อนด้วย
ถ่ายรูปในโทรศัพท์ยังไม่เปลี่ยนร้านร้านล้างรูป
รูปอิหยัง
รูปในโทรศัพท์
มันบ่ชัดดอก
แล้วเขาไปเปลี่ยนเอาไหน
เออเจ้าเฮ็ดอิหยัง
ถ่ายรูปขอบว่าไปทกส
อ๋อ ได้อยู่ ตะกี้ทุกข่อยก็ถ่ายรูปนี่ไปให้ร้านปริ้นคือกันแผ่นละ
ร้านไหน
อยู่
ร้านมันสวมได้บ่
ได้
ร้านถ่ายเอกสาร
เอออยู่ข้างร้านหมอนั่น
เออ
ได้ แผ่นละสี่บาทข่อยบอสไปปริ้นโรงเรียนให้นั่นน่ะ
นี่บ่
อืม
เราเขียนแล้วเหรอบ่
อืม
เราเขียนแล้วเหรอบ่
อืม
เอามาเบิ่งแหน่เราเขียนจั่งใดบ่
ว้ายเราเป็นผู้ส่งมาดี
ฮะ
จำนวนพูดคน
บ่
อืม
อืม
โอ้ยปลาแข็ง
มันแกหนากันสองกันหนากันดาบ
เออให้น้ำชาเราบ่ล่ะ
มันลำซัวไปหา
เออ
เบียร์สามขวด แล้วบ่กินแล้วบ่สูบยา ปลาขายแก้ว
เกี่ยวปลอมดูเด้อยาย
อืมปลาโอ้ยกินข้าวแซ่บแบบนี้
สงสัยสิบ่ได้กินข้าวเว็น
กินอยู่
ช่วยหมดเลย
มันมานี่อยู่บ่
น้าวันมือมันเว้นตัว
เด้
บอกสามมันไม่ใช่ผู้หนึ่งตัว
เขาโยนไปโยนมาติ